สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่าน คงรอนานเนาะ เพราะว่า ป่วย เป็นไข้เป็นไข้โควิดนะคะ ก็เลยเอามานำเสนอช้าไปหน่อย เสียงเพิ่งมีนะคะ พูดไปหน่อยนึง พูดไปหน่อยนึงก็คันคอแล้วก็พูดไม่ได้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยเอามานำเสนอนะคะ เป็นยี่ปั๊วหนังสือยี่ปั๊วงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะคะ หนังสือยี่ปั๊วงวดนี้ งวดที่แล้วเลขเด่นเข้านะคะ งวดนี้เลขเด่นห้าเจ็ด แอดคิดว่าคงจะเข้า นะคะ คงจะเข้า แต่เลขตัวประกอบนั้น แอดก็ชอบตัวนี้นะคะ เท่านั้น ชอบหกนะคะ ชอบเลขหก เป็นเลขพศใหม่ก็คือเลขหกเจ็ดนะคะ หนังสือยี่ปั๊ว งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้านี้เขาว่าดับสามนะคะ ดับสามแต่ว่าเด่น เด่นศูนย์เด่นห้านะคะ เด่นเจ็ดแล้วก็ ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ด นะพอที่จะสรุปได้ว่า ตัวนี้นะคะ นี่คือเลขเด่นหน้านี้ ดับสาม นี้เด่นศูนย์เด่นห้านะคะ ก็มีศูนย์หกนะคะที่ เข้าตาหน่อยหนึ่ง ถ้าเด่นเจ็ดแอดก็คิดว่าห้าเจ็ดนะคะ หรือเจ็ดห้า หรืออาจจะเป็นเจ็ดสี่สองก็ได้นะคะ หกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดไปก็คันคอไปนะคะ ห้าเจ็ดเก้านะคะ เลขวิเคราะห์ของหนังสือยี่ปั๊วเลขท้ายสองตัวห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่น่าจะออกซ้ำเนาะ ถ้าถ้า เลขมาเจ็ดเก้าก็ต้องเป็นเจ็ดหกนี่ จ่าเที่ยงให้มาศูนย์กับเจ็ดนะคะ ศูนย์ก็มีศูนย์หกนะ ศูนย์หกแล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์แปด ถ้ามาเจ็ดก็เป็นเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหก และชอบเลขหกเจ็ด อาจารย์แดง อาจารย์แดงนะคะ อาจารย์แดงให้มาห้านะคะห้ากับเก้า เลข ห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ด ยังมีเจ็ดเหลืออยู่นะคะ อันนี้คือคือเลขอาจารย์แดง ห้าเจ็ดเก้านะ เป็นเลข ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าแอดชอบเก้าสามสาม สามเก้า แต่ว่าชอบเป็นเลขท้ายนะคะนี่ เลขชอบตัวนี้ นะคะ ส่วนบนนั้น จะเข้าไหมเนาะ สามสี่ สามสี่ห้า เลขล่างแอดชอบเลขหกกับเลขเก้า หรือจะเป็นสามหกกับสามเก้านะคะนี่ สามหกนะคะ นี่สามหกสามเก้า เลขเด่นหนังสือยี่ปั๊วเลขหน้าปกเด่นห้ากับเจ็ดนะคะอันนี้ก็หลายอาจารย์เอามา วิเคราะห์ใส่กันนะคะมีสามเจ็ด เจ็ดเก้านะคะสามเจ็ด สามเจ็ด อันนี้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ของอาจารย์ธัญญานี้ห้าเก้านะคะห้าเก้า ระวังเลขห้าเก้า นี่คือเลขเด่นหนังสือยี่ปั๊วนะคะ สรุปแล้วเลขเด่นหนังสือยี่ปั๊วนี่ เด่น เจ็ดสามเก้านะคะ เด่นเจ็ดสามเก้า เลขไม่ให้ลาภก็คือเลขสาม ถ้าสามไม่มีก็มีเจ็ดกับเก้านะคะ หรือไม่ก็เลขศูนย์ห้า ท่านชอบตัวไหนคะ นี่คือเลขเด่นของ หนังสือยี่ปั๊วนะคะ ส่วนมากแอดก็จะเอาเลขจ่าเที่ยงไปพิจารณานะคะ นี่ ส่วนมากจะมาเลขห้าเจ็ดนะคะ ตามปกหนังสือเนาะห้าเจ็ดห้าเจ็ด อันนี้ก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ด แสดงว่าเลขห้ากับเลขเจ็ดนี้ต้องมานะคะ มา มาแน่นอน หรือจะเป็นห้าเจ็ดเก้า นี่ค่ะ แต่ว่าเจ็ดเก้าออกไปแล้วนะคะ ตั้งหลักที่เจ็ดเก้า ถ้าชอบห้านะคะ ถ้าชอบห้าก็มีห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้า ห้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์ แอดชอบหลักหกนะคะ นี่คือเลขเด่นของหนังสือยี่ปั๊วนะคะ เลขเด่นงวดนี้ก็คือเลขห้าเจ็ดเก้า นะคะสามเจ็ดเก้า แว่นสีชาสามเจ็ดนะคะ แอดชอบเลขสามเก้านะคะ หรือสามหก สรุปแล้วเลขเด่นงวดนี้ของ หนังสือหวยยี่ปั๊วก็คือ เด่นห้า นะคะ เด่นห้า เด่นเจ็ดเด่นเก้า แต่ว่าเก้าแอดคิดว่าคงมาเลขล่างนะคะสามเก้า สามหก สามเก้านะคะ คงมาเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล มาดูหน้าแรกนี้จะมีสามหรือไม่ สามไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาว่าสามดับ งั้นก็มี เจ็ดเก้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่าน รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้ท่าน จงถูกหวยนะคะ ขอให้ท่านจง ถูกหวย ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ